ริวจังพร้อมนะ ข้อแรกนะริวจังดูโจทย์นะลูกเขาบอกว่าอะไรที่มันเหมือนกันก็ลากเส้นมา อ้าวเข้าใจไหม same อันไหนเหมือนกันข้อหนึ่ง อันไหนเหมือนกันลากเลย very good ข้อสองอันไหนเหมือนกันลากเลยโอเคลากเส้นลูก ข้อสามอันไหนเหมือนกัน ลากเลย ข้อสี่อันไหนเหมือนกัน ลากเลยโอเค อันนี้เดี๋ยวดูโจทย์ดีๆนะเขาบอกว่า ถุงเท้าสีฟ้าเอาไว้กล่องสีฟ้าถุงเท้าสีขาวไว้กล่องสีขาว พร้อมไหมดูดีๆนะลากเส้นไปหากันนะโอเคฟ้าไปฟ้าขาวไปขาว
ขาว
โอเค
ฟ้า
โอเค
ขาว
โอเค คู่ไหนอีก
ฟ้า
เฮ้ย คู่นี้นะ
ผิด
ผิดอ่ะลากใหม่
ฟ้า
ต้องใจเย็นๆเหลือคู่ไหนอีกลูกยังไม่ได้ลาก
ฟ้า
ไหนอีก
ขาว
ไหนอีก คู่ไหนเอาเฉพาะคู่ที่ยังไม่ลากลูกคู่ไหนยังไม่ลาก
ฟ้า
โอเค very good.